ขอทำงานเพื่อชาวประชา อาสา เข้ามารับใช้แผ่นดิน
เมืองตรังรังสฤษแม้นเมืองสวรรค์ ตรังมุ่งทำดีกันทั่วหน้า สีตรังเด่นดอก รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การลงพื้นที่ตรวจราชการ จะมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงแหล่งน้ำธรรมชาติ จากนั้นจะเป็นการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน และท่านพระครูนะคะจะมอบเหรียญพระให้กับท่านรัฐมนตรีเป็นลำดับต่อไปนะคะ ในโอกาสนี้
ย่านตาขาว ตำบลในควน อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อีกครั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่สำคัญ ในเรื่องของเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เกษตรปลอดภัย เกษตรแปรรูปขับเคลื่อน ผ่านแผนพัฒนาจังหวัด โดยสนับสนุนงบประมาณตามแผนพัฒนาจังหวัดใน
นะครับหรือว่าต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่อำเภอทุ่งสง ในขณะเดียวกันนะครับได้ไหลผ่านจังอำเภอรัศดานะครับอำเภอห้วยยอด ผ่านอำเภอเมืองนะครับพอลงทะเลอันดามันที่อำเภอมันตังนะครับ
2นะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็มีข้อจำกัดครับในเรื่องงบประมาณ เนื่องจากว่างบประมาณถูกพับไป นะครับ กรมชลประทานนะครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับก็ได้ดำเนินการขุดให้แล้วเสร็จนะครับก็ดำเนินการแล้วเสร็จภายใน2 เดือนครับ แต่หลังจากนั้นมานะครับเห็นว่าช่วงปลายปี 63 เนี่ย อย่างที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับเห็นว่าโครงจาก 750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ เราก็มีข้อจำกัดนะครับที่ถนนทางหลวงที่กำลังก่อสร้างเลยผันเข้ามาได้ประมาณสัก350 ลูก หลังจากนั้นครับจะเห็นว่าโครงการนี้นะครับจะแล้วเสร็จในปี 65 หากแล้วเสร็จครับจะมีปริมาณน้ำที่เก็บได้ในคลองนะครับในคลองเกินครึ่งนะครับได้ประมาณ 60%ครับ ทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์น้ำหลากที่จะมาถึงนะครับ เรามีการเตรียมกำลังคนนะครับ เรามีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องผลักดันน้ำหรือเครื่องรถแมคโคร นี่คือความพร้อมของกรมชลประทาน และก็มีความก้าวหน้าของโครงการระบบระบายน้ำตรังครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ
นะคะได้กล่าวถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบรรเทาอุทกภัย
มาตาม คำสั่งของท่านสสท่านนะครับว่า ในช่วงระหว่างปิดสมัยประชุม ขอให้ผมลงมาพื้นที่จังหวัดตรังเพื่อ มาดูแล มารับทราบปัญหา แล้วก็มาแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ปัญหาน้ำท่วม ที่พี่น้องชาวตรังเนี่ยเจอมาเกือบจะทุกปีนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นว่าวันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่านที่เลือกไปสองท่านนี้ครับ ท่านใส่ใจดูแลพื้นที่ ปัญหาของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ ผมก็มีหน้าที่มาปล่อยปลาปล่อยกุ้ง นะครับ ทุกกรมทำงานทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ทำอย่างเต็มความสามารถนะครับ ท่านผู้ว่าการยางอยู่ตรงนี้ ผมบอกท่านผู้ว่าการยางว่าผมคุยกับพี่น้องชาวปากและผมตั้งใจที่จะ มาแก้ปัญหาให้พี่น้องเกษตรกร 100% เพราะฉะนั้นขอให้ท่านได้มั่นใจได้นะครับ ผมมาที่นี่เนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นบ้านของผมอีกหลังหนึ่งเหมือนกัน ไม่มีความรู้สึกแตกต่าง
ขอเรียนเชิญค่ะ ด้วยนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ซึ่งเป็นส่วนที่เราได้ร่วมกันดำเนินโครงการนี้นะคะให้สำเร็จลุล่วงไปได้นะคะ จะมีการถ่ายภาพหมู่ ร่วมกันอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะคุณภาพและโครงการระบบระบายน้ำแม่น้ำตรังลำดับนี้นะคะเป็นพันธุ์ปลากระเห็นหรือปลาลำปันจำนวน 50,000 ตัวพันธุ์ปลายี่สกเทศจำนวน 50,000 ตัว